สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำในส่วนของ 10 โปเกมอนนะครับที่น่าเล่นนะเป็นโปเกมอนธาตุหินนะครับที่น่าเล่นนะครับเป็นตัวธรรมดานะครับแล้วก็ damage ค่อนข้างรุนแรงนะครับหาจับได้ง่ายนะครับไม่จำเป็นต้องเติมนะสำหรับเหมาะสำหรับสายฟรีที่เพิ่งมาเล่นใหม่นะครับก็เป็นแนวทางในการเล่นกรณีสมมติเรายังไม่ได้โปเกมอนเทพเนาะก็สามารถนำพวกนี้มาใช้งานได้ก่อนนะครับมีตัวอะไรบ้างก็อย่ามาติดตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกันครับแล้วก็ขอฝากช่องสำรองช่องใหม่นะ Plern Zone เกมมิ่งกับ Plern Zone ยูเต็ดนะครับก็ฝากไปกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยละกันนะครับสำหรับใครที่ตามเกมนี้นะฮะรับชมคลิปอื่นกันได้ใน playlist นะครับผม Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะฮะในส่วน10โปเกมอนที่ผมจะแนะนำเนี่ยผมไม่ได้ทำการจัดอันดับอะไรทั้งสิ้นนะก็แค่ยกตัวอย่างมา10ตัวนะครับ ที่น่าสนใจนะครับผมก็อย่าไปดูกันตัวแรกเลยนะครับก็เป็นโกเลมอโลล่านะครับตัวนี้นะฮะ ก็เป็นโกโลเนียแหละนะครับเป็นโกโลเนียอโลล่าเนาะมันก็จะแตกต่างจากโกโลเนียตัวปกติซึ่งโกโลเนียตัวนี้ครับไม่น่าเล่นเลยนะฮะเอาตัวนี้มาเล่นดีกว่านะครับตัวนี้หาจับได้จากด่านจับด้วยนะครับจับอิชิซุโบเตะตัวนี้มานะครับแล้วก็มาเปลี่ยนร่างเป็นตัวนี้นะครับซึ่งนะครับ skill หลักๆนะครับเขาจะมีการเพิ่มในส่วนของ passive skill นะครับก็เอาง่ายๆเลยนะครับตัวมันเองเนี่ยเป็นหินกับไฟฟ้าผสมกันเนาะก็แปลกเหมือนกันนะ ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ จะมี passive skill ติดตัวก็คือ ยกเว้นธาตุไฟฟ้านะครับธาตุหินในการต่อสู้ทุก turn นะครับจะรับความเสียหาย ATK ไร้ธาตุตาม 60% ATK ของตัวเองนะครับผม ง่ายๆก็คือธาตุไฟฟ้ากับธาตุหินจะไม่โดน stat นี้นั่นเองนะครับถัดไปก็เป็น Explosion นะครับจะเป็นการระเบิดตัวเองนะแล้วก็สูญเสีย HP ทั้งหมดนะครับก็ damage อยู่ที่125นะครับ damage หมู่นะอันนี้คือ skill พีชีพนั่นเองนะครับผม skill ถัดไปนะครับก็จะเป็น skill Thunder นะก็โจมตีหมู่ครับเป็นปล่อยไฟฟ้านะครับก็พลังโจมตี40นะโดนทุกตัวนะครับแล้วก็จะมี Rock Throw นะครับผมก็เป็นปาหินนะโจมตีกลุ่มนะครับ damage อยู่ที่40นะฮะแล้วก็นะครับ ultimate เป็น Stone Edge นะครับสร้างความเสียหายธาตุหินนะครับแล้วก็จะเพิ่มความเสียหายอีก 50% กรณีที่ศัตรูนะครับถูกควบคุมอยู่หรือติด debuff นั่นเองนะ damage หมู่นะครับสังเกตเลยครับว่าตัวนี้จะตีหมู่ทุกท่าเลยนะครับซึ่งดีมากๆนะฮะในการที่เราจะเห็นโปเกมอนอยู่หนึ่งตัวนะครับตีหมู่ทุกท่านะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับเป็นโกโลเนียอโลล่านะตีหมู่ทุกท่าแล้วก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะตัวนี้นะครับก็น่าใช้งานมากๆนะครับผม ตัวถัดไปนะครับผมให้เป็นอีวาร์กละกันนะครับอีวาร์กตัวนี้นะครับไม่ใช่อีวาร์กตัวนี้นะอีวาร์กตัวนี้มันต้องสุ่มกาชาการันตีเทพนะครับ จริงๆเอาแบบสายฟรีเลยแล้วกันก็เป็นตัวนี้นะครับเป็นโอนิกคืออีวาร์กตัวธรรมดานะครับตัวนี้ก็เป็น ตัวแท้งนะครับผมก็จะมี ในส่วนของท่า Solid นะครับเป็น skill ติดตัวนะก็คือในการต่อสู้เนี่ยนะครับทุกครั้งนะครับจะได้รับนะครับการโจมตีแล้วก็จะทำการเพิ่มนะครับในส่วนของพลังป้องกันนะครับ กายภาพและเวท 1%ให้กับตัวเองนะทุกครั้งที่เราโดนตีโดนตีโดนตีมันจะถึกขึ้นถึกขึ้นแล้วก็ถึกขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วก็ท่าแรกนะครับโจมตีนะครับเป็นLandslide นะครับอันนี้จะโจมตีเป็นธาตุหินนะ damage 40นะครับเป้าหมายเดียวโจมตีเป็นกายภาพนะ ตัวเมื่อกี้ก็เป็นกายภาพนะครับแล้วก็ท่านี้เลยครับ Art State นะครับก็จะทำการเพิ่มพลังป้องกันนะฮะแล้วก็ในส่วนของพลังป้องกันเนี่ยจะได้เป็นกายภาพและเวทด้วยนะ 30% กับตัวเองมีผล3รอบนะแล้วก็ตัวนี้ครับเป็น Try Up นะครับก็ท่านี้ครับจะขึ้นอยู่กับ def ของตัวเองนะก็คือ ความรุนแรงของท่านี้ครับเดิมทีมันมีอยู่30ใช่ไหม ท่านี้จะแรงขึ้นก็ต่อเมื่อพลังป้องกันตัวเองสูงนะก็จะแรงขึ้นอีกนะครับผม ultimate เป็น Earthquake นะครับผมก็จะสร้างความเสียหายแบบกลุ่ม 75 นะถือว่าแรงมากๆนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นนะครับถึกด้วยนะครับ ใช้ได้เลยทีเดียวตัวนี้นะครับผม โอเคตัวถัดไปกันดีกว่านะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของธาตุตัวนี้เลยนะครับเป็นออมสตาร์นะครับอันนี้ออมไนท์ออมสตาร์นะตัวนี้นะครับ ก็สามารถสุ่มกาชาหาได้นะครับออกบ่อยเหมือนกันตัวนี้นะครับผมก็เจอบ่อยนะครับ โอเคในส่วนของ skill 7ตัวครับก็จะเป็น พลังป้องกัน 5% กับตัวเองนะครับตัวนี้เป็นโปเกมอนธาตุหินและน้ำเป็นธาตุเดียวกันนะอยู่ในตัวเดียวกันนะครับผม แล้วก็ skill นะครับแรกเป็น Shell Smash นะครับอันนี้ทำการลดนะครับพลังป้องกันกายภาพพลังป้องกันเวทนะครับ 10% แล้วก็ทำการเพิ่มนะครับโจมตีกายภาพนะครับให้กับตัวเอง speed ให้กับตัวเอง 30% นั่นคือคล้ายๆแบบว่า re-switch นะครับก็คือ ลดพลังป้องกันตัวเองนะป้องกันเวทนะแต่ว่าเอาพลังที่ลดเนี่ยไปเพิ่มพลังโจมตีกายภาพแล้วก็ speed ให้ตัวเอง 30% มีผล2 turn นะถือว่าเป็นการ switch status กันนะครับผมแล้วก็ท่าโจมตีนะครับอีกท่าหนึ่งก็จะเป็น Hydro Pump นะครับเป็นโจมตีธาตุน้ำอยู่ที่80เลยนะแรงมากนะฮะแล้วก็ท่า Rock Slide นะครับท่านี้ก็จะเป็นโจมตีธาตุหินนะครับท่านี้โจมตีหมู่ด้วย50ถือว่าแรงมากนะแล้วก็ ultimate เป็น Spike Cannon นะครับก็จะทำการสร้าง damage นะครับกายภาพแบบท่า normal นะมีโอกาส 30% ทำให้เป้าหมายติด stun นะครับผมก็แรงอยู่ที่130เลยทีเดียวนะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้งานมากๆนะครับมีความถึกกายภาพค่อนข้างสูงนะอันนี้ก็ถึกกายภาพนะครับ เนี่ยสังเกตเลยครับถึกกายภาพนะครับ โปเกมอนธาตุหินเนี่ยจะเน้นทางถึกกายภาพนะแล้วก็จะเป็นโปเกมอนที่โจมตีกายภาพนะครับโจมตีกายภาพ นี่ก็โจมตีกายภาพเห็นปะจะเป็นโจมตีกายภาพถึกกายภาพค่อนข้างเยอะนะครับผมโอเคตัวที่4นะครับก็จะเป็นในส่วนของคาบูท็อปนะตัวนี้ก็สุ่มกาชาได้เหมือนกันนะครับได้เป็นคาบูโตะมานะครับแล้วก็เปลี่ยนร่างเป็นคาบูท็อปนะคาบูท็อปครับมี skill ติดตัวเป็นเพิ่มนะครับพลังป้องกันกายภาพ 5% ให้กับตัวเองนะแล้วก็เพิ่มความถึกครับ Endure อีก 20% ให้กับตัวเองนั่นเองนะครับตัวนี้เป็นโปเกมอนธาตุหินและธาตุน้ำในตัวเดียวกันนะเหมือนออมสตาร์เลยนะครับ ถ้าโจมตีท่าแรกเป็น Rock Slide นะครับจะสร้างความเสียหายนะครับแบบกายภาพธาตุหินนะก็มีโอกาส 30% ให้ศัตรูติด stun นะครับจะเหมือนท่าเดียวกับออมสตาร์เลยนะท่าเดียวกันเลยนะ damage 75 นะ ถัดไปก็จะเป็น Aqua Jet นะครับนี่โหมี Aqua Jet ด้วยนะฮะ damage 80 นะโจมตีธาตุน้ำนะครับอันนี้เป็นท่า Slash นะครับโจมตีแบบท่า normal นะ 80 เหมือนกันสังเกตเลย 3 ท่าโจมตีแรงทั้งหมดนะครับคาร์โบท็อปเป็นโปเกมอนที่โจมตีแรงมากๆแต่ว่าเลือดต่ำนั่นเองนะครับผม แล้วก็ ultimate เป็น Leaf Light นะครับจะสร้างความเสียหายธาตุแมลงนะแล้วก็ทำการดูดซับ damage 50% เปลี่ยนเป็นเลือดของตัวเองนะ ก็มันคือท่าดูดเลือดนั่นแหละนะครับท่าเดียวคล้ายๆเหมือนมาชีบูนะครับ damage แรงถึง 120 เลยนะครับถึงนี้ก็ถือว่าน่าใช้มากๆนะครับผม โอเค ตัวถัดไปนะครับตัวที่ 5 ผมให้เป็นปูเทล่าละกันมันเป็นร่าง Mega ได้ด้วยนะครับปูเทล่าร่าง Mega นั่นเองนะฮะก็จะมี skill ตัวเป็นเพิ่มพลังโจมตีกับความเร็วของตัวเองนะครับผมแล้วก็ท่าโจมตีท่าแรกเป็น Ancient Power ครับจะสร้างความเสียหายธาตุหินนะครับมีโอกาส 55% นะครับจะทำการ ให้นะครับพลังป้องกันกายภาพของเป้าหมายนะครับลดลงนะครับแล้วก็พลังโจมตีจะรุนแรงทุกครั้งที่ใช้ skill นี้นะครับมีผล 3 รอบนะก็คือถ้าเราใช้ภายใน 3 turn เนี่ยมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วก็ถ้านะครับBoola Burst นะครับอันนี้ท่าคล้ายๆกันกับค่าขัน Thunder นะก็ อาจจะทำการเคลื่อนไหวนะครับเพิ่มพลังความเร็วให้ตัวเอง 40% นะครับแล้วก็เปลี่ยนค่าความเสียหาย 50% เป็นเลือดของตัวเองนะครับถือว่าดีนะมี skill ดูดเลือดด้วยนะครับผมแล้วก็มีพลังเพิ่มความเร็วด้วยนะฮะแล้วก็ท่านี้ครับเป็น Wing Attack นะครับโจมตีธาตุบินนะก็สร้างความเสียหายธาตุบินนะครับทำให้เป้าหมายไม่สามารถฮิวเลือดได้นะครับโจมตีถึง 60 แล้วกันคือ skill ของมันเนี่ยแต่ละท่าเนี่ยนะครับจะมีเอฟเฟกต์พิเศษหมดเลยอันนี้ตีแล้วทำให้เลือด ทำให้พลังป้องกันของศัตรูลดนะครับผมตีแล้วแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนนี้นะครับเพิ่มพลัง ความเร็วนะครับแล้วก็เปลี่ยน damage เป็นเรื่องของตัวเองนะครับส่วนนี้นะครับก็ทำให้ศัตรูไม่สามารถที่จะทำการรักษาได้นะครับผมก็ถือว่าดีเหมือนกัน3ท่านี้ติด debuff หมดนะครับผมแล้วก็ ultimate เป็นDense Peak นะครับผมทำการปล่อยลำแสงใส่เป้าหมายโจมตีเป็นท่า normal นะทำให้ศัตรูมึนงงนะครับผมไม่ใช่ศัตรูมึนงงดิตัวมันเองจะมึนงงทุกครั้งที่ skill นี้มันจะเหมือนท่าโจมตี Hyper Beam ของไคริวเนาะแต่ damage แรงถึง 180 ด้วยกันนะ ต่อมานะครับผมให้เป็นตัวนี้เลยนะครับตัวที่ 6 เป็นเมกาบันกิรัสนะครับตัวนี้นะครับบันกิรัสเนี่ยเป็นโปเกมอนสายโจมตีนะครับก็ตัวมันเองเป็นธาตุหินกับความมืดตัวนี้นะครับเป็นโปเกมอนช่วยเหลือด้วยนะครับที่อยู่ในฉากต่อสู้นะครับถือว่าดีมากๆตัวนี้นะฮะ สำหรับตัวบันกิรัสนะครับร่าง Master เนี่ยจะมี skill ตัวเป็น Sand Flow นะครับก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพและพลังป้องกันกายภาพกับตัวเองนะ แล้วก็ skill โจมตีท่าแรกเนี่ยจะเป็น Earthquake นะครับทำการสร้างแผ่นดินไหวนะโจมตีเป้าหมายแบบกลุ่มอยู่ที่ 30 แล้วก็ท่านี้เลยนะครับเป็นที่ท่าที่ผมแนะนำมากเป็นท่า Sandstorm นะครับมันจะสร้างพายุทรายนะครับแล้วจะทำให้นะครับ โปเกมอนฝ่ายตรงข้ามโดน damage ทุกๆ turn นะแล้วก็มันจะทำการเพิ่มนะครับพลังโจมตีนะครับให้กับฝ่ายหินฝ่ายดินของเรา 50% แล้วก็พลังป้องกันกายภาพและเวท 30% เป็นผลด้วยกัน 3 รอบแบบกลุ่มนะ แต่ก่อนอ่ะมันยังไม่มีซึนเดะตัวนี้นะครับจะเป็นตัว buff ธาตุของธาตุหินธาตุดินเลยนะครับถือว่าดีมากๆนะครับถึงมันจะไม่ได้เพิ่มนะครับพลังโจมตีถึง 100% หรือพลังป้องกันถึง 50% เหมือนตัว buff ธาตุในปัจจุบันนะแต่ก่อนนะครับมีประโยชน์มากๆตัวนี้นะครับแล้วก็ทำให้ Sandstorm เนี่ยทำให้เป้าหมายโดน damage ทุกๆ turn ด้วยถือว่าปั่นป่วนเลยทีเดียวนะครับผม ต่อมาเป็นท่า Dark Pulse นะครับ Dark Pulse ก็ทำการโจมตีเป็นท่าความมืดนะ ก็จะสร้างความเสียหายนะครับมีโอกาส 20% ทำให้เป้าหมายมึนงงนะโจมตีอยู่ที่ 50 นะครับแล้วก็ ultimate เป็น Super Impact นะครับจะปล่อยลำแสงใส่เป้าหมายพอปล่อยแล้วเนี่ยตัวเองจะมึนงงครับแต่ว่า damage แรงถึง 240 ด้วยกันนะผมว่า ultimate ตัวนี้แรงสุดในเกมแล้วมั้งเนี่ยนะครับถ้าเกิดมีตัวไหนที่แรงกว่า 210 ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วกันเป็นความรู้เนาะ อ่ะโอเคตัวนี้ก็จะเป็นโปเกมอนช่วยเหลือด้วยครับมันอยู่ตรงนี้นะครับ ไปที่ช่วยเหลือนะฮะนี่ตัวนี้ครับมันจะทำการช่วยเหลือคือ มันจะออกมาโจมตีเป้าหมายนะครับให้กับโปเกมอนที่เลือดต่ำสุดของฝั่งตรงข้ามนะ ก็ถือว่าเอามาช่วยเรานะครับถือว่าดีมากๆนะครับผมตัวนี้นะฮะ อ่ะถัดไปดีกว่านะครับ ตัวที่ 7 ผมให้เป็นเลจิล็อกละกันเลจิล็อกทำไมผมถึงมองเป็นตัวโปเกมอนธรรมดาเพราะว่ามันหาจับได้จากเขตจับนั่นเองนะครับตัวนี้ครับเป็นตัวที่ถึกมากๆนะครับดูพลังป้องกันนะครับกายภาพเขาสินะครับเต็มหลอดเลยนะครับในส่วนของเลจิล็อกเนี่ยนะครับก็จะมี skill ติดตัวเป็นการเพิ่มพลังป้องกันนะแล้วก็มี skill โจมตีนะครับ อยู่ 2 ท่าด้วยกันนะครับอ่ะเรามาดูท่าพลังป้องกันอีกท่าหนึ่งก่อนนะครับเป็น Iron Defense นะตัวนี้นะครับก็จะทำการเพิ่มนะครับเพิ่มอะไรดูให้ดีนะเพิ่มพลังป้องกันกายภาพ 100% แบบกลุ่มนะฮะพลังป้องกันเวท 35% นะครับแบบกลุ่มนะแล้วก็จะลดโอกาสติด critical ด้วยนะครับมีผลทั้ง 4 รอบไปนะถือว่าดีมากๆนะครับโคตรถึกบอกแค่นี้นะฮะมีนะครับเลจิล็อกอยู่ถึกมากๆนะฮะ แล้วก็พลังโจมตีท่าแรกเป็น Earthquake นะครับโจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะแล้วก็ทำการลดนะครับ speed 20% ของเป้าหมายแล้วก็มีอีกท่าหนึ่งก็เป็น Rock Throw นะครับโจมตีเป็นธาตุหินเหมือนกันโจมตีอยู่ที่ 85 นะแล้วก็ ultimate เป็น Rock Tomb นะครับผมก็จะทำการโจมตีนะครับเป้าหมายแบบกลุ่มอยู่ที่ 70 นะฮะแล้วก็ลด speed เป้าหมายลงอีก 25% นะครับผมก็ถือว่าดีมากๆแล้วก็ปั่นป่วนศัตรูทำให้ศัตรูช้าลงด้วยนะ damage แต่ละท่าเนี่ยค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ถึกด้วยตัวนี้เป็นตัวที่ตีแรงแล้วก็ถึกมากๆนะครับผมถึกผมว่ามันถึกมากตัวนี้นะ อ่ะต่อไปนะครับ โปเกมอนตัวที่8นะครับผมให้เป็นตัวนี้นะครับไอ้นกตัวนี้นะครับผมตัวนี้หาจับได้จากเขตจับนะก็นกตัวนี้นะครับมี skill ติดตัวก็คือเมื่อเริ่มโจมตีนะครับจะทำการลด damage นะครับที่สร้างได้ 10% มีผล 3 รอบแล้วก็ทำการเพิ่ม speed 5% นะครับผม ถ้าถัดไปนะครับก็จะเป็น agility นะครับจะทำการเพิ่มพลังโจมตีกายภาพแล้วก็เพิ่ม speed นะครับ ให้กับ เป้าหมายนะครับ3 turn นะครับมีผล สะสม skill ได้4 turn นะครับแล้วก็ท่า Rock Slide นะครับจะสร้างความเสียหายธาตุหินนะครับ damage อยู่ที่80นะครับผม แล้วก็ท่านี้ครับเป็นท่า Pluck นะครับผมโจมตีธาตุบินอยู่ที่80ตัวนี้จะเป็นโปเกมอนที่โจมตีแรงมากๆนะ damage 80 80 หมดเลยนะแล้วก็จะมี ultimate เป็น Dragon Claw นะครับประเด็นคือ Dragon Claw ของมันเนี่ยนะครับเป็น damage มังกรนะครับ ประเด็นคือผมก็งงอยู่ที่ว่ามันเป็นโปเกมอนหินนะแล้วก็เป็นโปเกมอนบินแต่มันมีท่าโจมตีมังกรนะครับถือว่าค่อนข้างหลากหลายในการออก skill เลยทีเดียวนะฮะก็เป็นโจมตีท่ามังกรแต่ประเด็นคือ damage แรงถึง100นะแต่ว่าโจมตีหมู่ด้วยนะค่อนข้างดีทีเดียวตัวนี้นะครับผมก็ไปหาใช้งานกันนะ ถัดไปเป็นตัวที่9นะครับจะหมดแล้วนะตัวที่9เนี่ยผมให้เป็นตัวนี้ไดโนเสาร์ตัวน้อยนะครับออโรลัสนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นโปเกมอนธาตุหินและน้ำแข็งในตัวเดียวกันนะตัวนี้มี skill ตัวคือเพิ่มพลังโจมตีเวทนะครับตัวนี้นะครับเป็นโปเกมอนตัวเดียวนะครับที่เป็น สายโจมตีเวทนะเป็นโปเกมอน ธาตุหินแต่มีโจมตีเวทแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะที่ผมยกตัวอย่างมานะครับ มี skill โจมตีเป็น Rolling Stone นะครับโจมตีเป็นธาตุหิน 75 นะแล้วก็Cloud Wind นะครับอันนี้จะสร้างความเสียหายธาตุน้ำแข็งแล้วก็ลด speed เป้าหมาย 10% 3 รอบแบบกลุ่ม 35 นะแล้วก็ท่า Freezer นะครับสร้างความเสียหายธาตุน้ำแข็ง 75 นะแล้วก็ ultimate ครับท่า Blizzard นะครับจะปล่อยลมหนาวหนาวเหน็บนะครับโจมตีเป้าหมายครับสร้างความเสียหายให้กับเป้าหมายแล้วก็มีโอกาส 50% ทำให้ศัตรูเป็นน้ำแข็งนะครับผมก็โจมตีแบบกลุ่มที่ 65 ก็ถือว่าแรงมากๆแล้วก็มี ulti แช่แข็งด้วยนะครับถือว่าดีเลยทีเดียวนะ โอเคตัวสุดท้ายนะครับผม ให้เป็นตัวนี้เลยน้องอีวังโคนะอีวังโคนี่ก็หาจับได้จากเขตจับแล้วก็สุ่มกาชาได้นะครับอีวังโคเนี่ยมันจะเปลี่ยนร่างได้2ร่างนะครับเป็นตัวร่างกลางวันกับร่างกลางคืนนะเดี๋ยวผมมาอธิบายร่างกลางวันก่อนแล้วกันนะครับร่างกลางวันเนี่ยมันจะเป็นธาตุหินนะครับก็จะมี skill ตัวเป็น เมื่อออกรบนะครับ จะทำการป้องกันทีมนะครับจากผลหลับนะครับก็คือง่ายๆเลยนะครับในทีมเนี่ยถ้า daytime เนี่ย ทีมเราเนี่ยจะไม่โดนผลหลับแล้วก็ไม่ติด cri ไม่ติดฮิตนะครับผมแล้วก็ skill โจมตีนะครับจะเป็น Quick Attack นะครับสร้างความเสียหายนะครับเป็นท่า normal นะโจมตีเนี่ยตัวนี้นะครับตัว ร่างกลางวันเนี่ยนะครับมันจะตีไม่ค่อยแม่นนะแต่ damage จะแรงอยู่ที่ 95 นะแล้วก็มี Sand Attack นะครับก็จะทำการเพิ่มพลังโจมตีกายภาพและเวท 25% นะครับให้กับโปเกมอนฝ่ายหินของเราทั้งหมดนะเป็นตัว buff นะเป็น buff หินด้วยนะครับ ก็ทั้งทีมได้หมดนะแล้วก็ ท่านะครับAccel Rock นะครับผมก็โจมตีธาตุหินครับ damage อยู่ที่ 85 ท่านี้ติด critical สูงแต่ว่าโจมตีโอกาสโจมตีโดนเนี่ย 75% นะแล้วก็ ultimate เป็นStone Edge นะครับโจมตีเป็นธาตุหิน 150 นะถือว่าแรงมากๆนะครับตัวนี้ธาตุกลางวันนะ ต่อไปเป็นตัวกลางคืนเนี่ยจะเป็นตัวนี้นะครับผมตัวกลางคืนเนี่ยนะครับ skill เด็ดตัวของมันเนี่ยเมื่อเข้าการต่อสู้เนี่ยถ้า HP ของตัวเองเหลือน้อยกว่า 50% นะครับจะโจมตีต่อเนื่อง1ครั้งแล้วก็ดูดความเสียหาย 100% เป็นเลือดของตัวเองนะถือว่าดีมากๆนะครับเป็นท่าดูดเลือดนั่นเองนะครับแล้วก็นะครับท่าโจมตีท่าแรกเป็น Reversal นะครับจะโจมตีธาตุต่อสู้นะครับ 75 นะแล้วก็นะครับมี skill ช่วยเหลือเป็นลดอัตราการหลบ 20% นะครับของศัตรูลงนะครับก็คือศัตรูเนี่ยจะมีอัตราการหลบที่น้อยลงนะ แล้วก็นะครับมีท่า Rock Throw นะครับโจมตีธาตุหินนะครับผม 65 แล้วก็ ultimate เป็น Stone Edge เหมือนกันนะครับผมท่านี้ครับมันจะไม่เหมือน Stone Edge ทั่วๆไปก็คือมันโจมตีนะครับถ้าศัตรูถูก skill นี้กำจัดจะได้โจมตีอีกหนึ่งครั้งง่ายๆเลยถ้าเกิดเราใช้ท่า Stone Edge ตีเป้าหมายตายนะครับเราจะได้ใช้ Stone Edge อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเค ประมาณนี้นะฮะก็สำหรับโปเกมอนธาตุหินนะครับที่ผมแนะนำมานะก็ถือว่าเป็นโปเกมอนอีก จำพวกหนึ่งสปีชีส์หนึ่งธาตุหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างน่าเล่นนะครับมี skill โจมตีที่รุนแรงนะครับแล้วก็มีความถึกค่อนข้างสูงนะถึงเลือดจะไม่เยอะแต่ถึกมากๆนะถ้ามีในทีมก็จะถือว่าเป็นอีกทีมหนึ่งซึ่งนะครับผมโปเกมอนทีมหินเนี่ยผมจัดให้เป็น tier list อันดับ2นะในส่วนตัวผมให้ทีมบินเป็นอันดับ1นะทีม2เป็นทีมหินนะครับเพราะฉะนั้นทีมหินก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่น่าเอามาเล่นนะกรณีสมมุติเราไม่มีโปเกมอนเทพเราก็ใช้โปเกมอนพวกนี้แหละไปเล่นได้นะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ